สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio ที่วันนี้เราจะพาทุกคนมารับชมรับฟังโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ เก้า ที่ครั้งนี้พวกแก๊งนักสืบเยาวชนจะถูกเชิญให้มาร่วมแสดงในละครเวทีของคุณทามาโนะสุเกะแต่แล้วก็เกิดคดีไม่คาดฝันขึ้นที่นางเอกที่ได้รับบทเป็นเจ้าหญิงคังุยะได้ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่โดยที่จริงแล้วเธอเป็นลูกของมหาเศรษฐีที่เธอได้หนีออกจากบ้านและเรื่องวันนี้จะจบลงยังไงคณะละครของคุณทามาโนะสุเกะจะเดินได้ต่อไปหรือไม่คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยโคนันตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม กับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวเต็มก็ไปหารับชมก็ได้ก่อนส่วนใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนใครที่ยังไม่รู้ว่าช่องเรานอกจากจะสรุปเนื้อหาโคนันนอกจากนี้ยังมีอนิเมะเรื่องอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันใครที่สนใจอนิเมะเรื่องอื่นก็สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist ของช่อง TTK Studio จากนั้นก็จะเห็น playlist ของอนิเมะมากมายไม่ว่าจะเป็นสแลมดังยูกิโอสกูปี้ดูโคนันหรือไม่ก็เป็นอนิเมะต่างๆที่เป็นอนิเมะเก่าและหลายคนอาจจะลืมมันไปแล้วซึ่งทุกคนก็สามารถไปรับชมรับฟังกันได้อย่างเต็มอรรถรส เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนได้มาซ้อมแสดงละครเวทีในคณะของคุณทามาโนะสุเกะซึ่งคุณทามาโนะสุเกะก็ได้พวกเด็กๆมาเป็นดารารับเชิญในการแสดงพิเศษก่อนคุณทามาโนะสุเกะจะได้ไปต่อว่าลูกคณะที่มัวแต่คุยเล่นกันทั้งที่จะเริ่มแสดงในอีกสามวันข้างหน้าซึ่งคุณทามาโนะสุเกะก็ได้ดุคุณเลนเกะเป็นพิเศษที่เธอยังจำบทพูดไม่ค่อยได้ซึ่งอายุมิที่มองก็ได้พูดกับโคนันว่าคุณเลนเกะหน้าตาคล้ายกับพี่รันมากๆซึ่งคุณทามาโนะสุเกะก็เป็นหัวหน้าคณะละครเล่ที่เขามีความสามารถจนได้เป็นหัวหน้าคณะทั้งที่อายุยังน้อยและครั้งนี้ก็ได้เดินทางมายังเมืองของพวกโคนันเพื่อเปิดการแสดงขึ้นอีกครั้งตัดมาที่สำนักงานนักสืบโมริโซโนโกะก็ได้มาชวนรันเพื่อไปดูการซ้อมแสดงละครของคุณทามาโนะสุเกะซึ่งระหว่างทางโซโนโกะก็ได้คุยกับรันว่าคุณทามาโนะสุเกะมีท่าทางและหน้าตาคล้ายกับชิเอจิส่วนเรื่องการแสดงละครในครั้งนี้ก็คือเรื่องของเจ้าหญิงคางูยะระหว่างที่พวกรันคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าโรงละครที่เป็นรถหรูมากๆก่อนจะรู้ในภายหลังว่าเจ้าของรถหรูครั้งนั้นก็คือประธานและเป็นคุณพ่อคุณเลนเกะที่มาตามคุณเลนเกะกลับบ้านแต่คุณเลนเกะก็ไม่ยอมกลับเพราะเธออยากจะอยู่ที่นี่ในคณะละครเล่คุณพ่อคุณเลนเกะจึงให้เลขาที่ชื่อโอโนกิใช้กำลังในการพาคุณเลนเกะกลับบ้านซึ่งรันและโซโนโกะก็ได้เข้ามาพอดีโดยรันที่เห็นคุณเลนเกะก็ได้บอกกับโซโนโกะว่าเธอคือนางเอกที่เล่นบทเจ้าหญิงคางูยะส่วนคุณทามาโนะสุเกะก็ได้เข้ามาห้ามคุณโอโทกิเอาไว้ เพราะเขายังไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณพ่อของคุณเลนเกะจึงได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อคาทาโอกะเป็นคุณพ่อของคุณเลนเกะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัททาคาโอกะและยังเป็นประธานบริษัทอีกด้วยทำให้ทุกคนในคณะละครถึงกับตกใจและไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณเลนเกะเป็นคุณหนู คุณทามาโนสุเกะจึงได้ถามเหตุผลว่าทำไมไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับทุกคนแต่คุณเลนเกะก็ไม่ยอมบอกเหตุผลเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับที่เธออยากเล่นละครเวทีคุณคาทาโอกะจึงเล่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณเลนเกะให้ทุกคนฟังว่าเธอได้หนีออกจากบ้านและไม่ได้ติดต่อกลับไปเลยตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาคุณคาทาโอกะได้ให้คุณโอโตกิตามหาคุณเลนเกะมาตลอดจนได้รู้ว่าเธออยู่ที่นี่แต่ถึงอย่างนั้นคุณเลนเกะก็ไม่ยอมกลับบ้านที่เธอไม่ยอมกลับไปเป็นอันขาดคุณคาทาโอกะจึงสั่งให้คุณโอโทกิทำอะไรบางอย่างโดยการให้เงินค่าเสียหายกับคณะละครเป็นค่าเสียเวลาแต่คุณทามาโนสุเกะก็ไม่ต้องการเพราะเขานั้นไม่มีสิทธิ์รับเงินพวกนั้นก่อนจะพูดให้คุณเลนเกะรีบกลับบ้านไปและให้คุณเลนเกะพูดกับคุณพ่อให้เข้าใจแล้วค่อยกลับมาที่นี่ทำให้คุณเลนเกะถึงกับช็อกเพราะเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะถูกไล่ให้ออกไปจากคณะละครส่วนทางคณะละครที่เหลือตอนนี้ก็ต้องคิดหนักเพราะไม่มีคุณเลนเกะที่แสดงเป็นนางเอกในบทของคังุยะซึ่งถ้าไม่มีนางเอกในตอนนี้ก็จะทำให้การต่อบทนั้นอาจไม่ทันที่จะแสดงอีกสามวันข้างหน้าซึ่งแบบนี้มันก็แย่มากๆแต่คุณทามาโนสุเกะก็ไม่สนใจใยดีคุณเลนเกะเลยสักนิดก่อนบอกให้รันมาช่วยซ้อมบทละครแทนคุณเลนเกะจริงอยู่ในการซ้อมบทพูดจะขาดเจ้าหญิงคังุยะไปไม่ได้เพื่อให้ทันเปิดแสดงวันแรกจึงจะขอให้รันซ้อมบทแทนไปก่อนส่วนคุณเลนเกะที่รับไม่ได้กับเรื่องนี้ที่เธอเหมือนกับถูกทิ้งทำให้เธอได้เสียใจ จึงต้องยอมกลับบ้านทั้งน้ำตาโดยในความจริงแล้วคุณทามาโนสุเกะไม่ใช่คนเย็นชาที่จะทอดทิ้งพวกพ้องในคณะละครแต่เขาเชื่อใจในตัวคุณเลนเกะว่าเธอจะต้องคุยกับคุณพ่อและกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันเรื่องก็กลับไม่เป็นแบบนั้นจนมาถึงวันแสดงละครคุณเลนเกะก็ยังไม่กลับมาที่เหลือเวลาอีกแค่สามชั่วโมงเท่านั้นก็จะเริ่มการแสดงซึ่งถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้โดยไม่มีนางเอกก็เท่ากับว่าการแสดงนี้มันล่มแน่ๆคุณทามาโนสุเกะที่ไม่มีทางเลือกจึงคิดจะไปรับตัวคุณเลนเกะกลับมาระหว่างที่คุณทามาโนสุเกะเรียกรถแท็กซี่รันและโคนันก็ขอตามไปด้วยซึ่งรันเองในฐานะตัวแทนคุณเลนเกะเธอก็มีเรื่องที่อยากจะบอกคุณเลนเกะให้ได้ตัดมาที่มาถึงบ้านของคุณคาตาโอกะที่เป็นคุณพ่อของคุณเลนเกะระหว่างที่ยืนอยู่หน้าบ้านหมวดทาคางิก็ได้เรียกโคนันให้เข้าไปด้านในจากประตูด้านข้างและเมื่อเข้ามาด้านในก็ทำให้โมริถึงกับตกใจ ว่าทำไมรันและโคนันถึงมาอยู่ที่นี่ได้และที่หมวดทาคางิเรียกไอ้พวกโคนันเข้ามาก็เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายจะแอบมองอยู่ด้านนอกหรือเปล่าก็เลยต้องให้ทั้งสามคนเข้ามาด้านในคุณทามาโนสุเกะจึงได้พูดกับคุณคาตาโอกะโดยตรงว่าคุณเลนเกะอยู่ที่ไหนแต่คุณคาตาโอกะก็ได้พูดกลับมา ว่าเขานั้นคิดว่าคุณเลนเกะอยู่กับพวกคุณทามาโนสุเกะซะอีกคุณเลนเกะได้หายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ออกไปซื้อของและไม่กลับมาอีกเลยโคนันที่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ไปเห็นโน้ตบุ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะจึงได้แอบเปิดดูก็พบเมลเรียกค่าไถ่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเยนหรือก็คือคุณเลนเกตถูกคนร้ายลักพาตัวไปซึ่งในเมลนั่นก็ขอให้บริษัทอิมาอิอิเล็กทรอนิกส์คาโต้เน็ตเวิร์กและนากาโอะมีเดียรับผิดชอบร่วมกันคนละส่วนในการรวบรวมเงินเรียกค่าไถ่มาให้และขอให้เตรียมเงินทั้งหมดให้พร้อมในเวลาบ่ายสองโมงซึ่งจะต้องให้เลขาที่ชื่อโอโทกิไปส่งเงินเพียงคนเดียวเท่านั้นสถานที่ส่งมอบเงินก็คือลานจอดรถในหมู่ที่สองส่วนจดหมายเรียกค่าไถ่ก็ถูกส่งมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนสารวัตรเมงูเระจึงได้ถามกับคุณคาทาโอกะว่าจะเอายังไงกับเรื่องที่บริษัททั้งสามต้องมีส่วนร่วมในการจ่ายเงินเรียกค่าไถ่ตามที่คนร้ายเขียนเอาไว้ซึ่งบริษัททั้งสามก็เป็นบริษัทใหญ่ที่คบค้าสมาคมกับบริษัทของคุณคาตาโอกะแต่โมริก็งงว่าทำไมจะต้องให้ทั้งสามบริษัทนี้ด้วยที่ช่วยออกเงินเรียกค่าไถ่และเหตุผลนั่นก็คือลูกชายของทั้งสามบริษัทต้องการแต่งงานคุณเลนเกะทำให้โมริที่ฟังก็นึกขึ้นมาได้ว่าเรื่องแบบนี้มันคล้ายกับนิทานบางอย่างคิดไปคิดมาโมริก็ดันพูดชื่อของสโนไวท์ซะงั้นก่อนรันจะได้บอกว่ามันไม่ใช่สโนไวท์แต่มันคือเรื่องของเจ้าหญิงคางูยะต่างหากขณะนั้นก็ได้มีคนมารายงานกับเลขาโอโทกิคุณโอโทกิจึงได้ไปแจ้งกับท่านประธานว่าครึ่งชั่วโมงก่อนบริษัทที่อยากให้ลูกชายแต่งงานกับคุณหนูได้มาบอกว่าทางบริษัทกำลังมีปัญหาจึงไม่สามารถออกเงินช่วยเหลือในการเรียกค่าไถ่คุณหนูได้ทำให้คุณคาทาโอกะโมโหเป็นการใหญ่เพราะคิดว่าบริษัทพวกนั้นกลัวที่จะมีปัญหาและเป็นข่าวจึงไม่กล้าออกเงินช่วยเหลือคุณเลนเกะแต่คุณคาทาโอกะก็คิดเอาไว้อยู่แล้วจึงได้เตรียมเงินเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านตามที่คนร้ายบอกและติดชื่อของทั้งสามบริษัทเอาไว้เพื่อตบตาคนร้ายทำให้รู้ว่าคุณคาทาโอกะรักลูกสาวอย่างคุณเลนเกะเป็นอย่างมากและจะไม่ยอมให้ลูกสาวของเขาเป็นอะไรไปเป็นอันขาดส่วนโมริที่ฟังก็เลยคิดว่าข้อเรียกร้องของคนร้ายมันแปลกๆที่เหมือนกับการลองใจ มันเหมือนมากๆในนิทานที่เจ้าหญิงคังุยะได้ลองใจชายหนุ่มที่แอบชอบเธอส่วนอีกสองบริษัทก็ยอมส่งเงินช่วยเหลือตามที่ขอเอาไว้ที่พอถึงเวลาคุณโอโทกิก็ต้องนำเงินพวกนั้นทั้งหมดไปไว้ที่จุดนัดพบทำให้ตอนนี้ทางตำรวจโมริและคุณคาตาโอกะจำใจจะต้องทำตามที่คนร้ายต้องการไปก่อนและค่อยรอดูท่าทีต่อไปซึ่งสารวัตรเองก็ได้ส่งกองกำลังไปประจำตำแหน่งไว้แล้วโคนันจึงใช้จังหวะที่ทุกคนคุยกันเปิดเมลของคนร้ายที่แนบคลิปวิดีโอมาด้วยที่เป็นคลิปของคุณเลนเกะที่ถูกมัดเชือกเอาไว้โคนันที่ได้ดูก็พบว่าคลิปนี้มันแปลกมากๆที่คลิปช่วงแรกจะเป็นตอนเช้าที่เปิดผ้าม่านแต่ในคลิปช่วงหลังจะเป็นคลิปผ้าม่านที่ถูกปิดลงซึ่งภาพในวิดีโอก็ถูกตัดช่วงกลางออกไป โคนันคิดว่าบางทีคนร้ายต้องการตัดคลิปที่มีแสงสว่างออกไป คนร้ายก็เลยหยุดกล้องเอาไว้และไปปิดผ้าม่าน แต่โคนันที่สังเกตบนหัวของคุณเลนเกะดีๆ ก็พบว่ามันมีใยแมงมุมติดอยู่ ซึ่งในวิดีโอก็มีใยแมงมุมติดอยู่ที่ผ้าม่านด้วย ซึ่งคุณทามาโนสุเกะที่ดูวิดีโอก็คลับคล้ายคลับคาว่าเคยเห็นสถานที่นี้มาก่อน แต่โมริก็ได้มาขัดจังหวะที่เห็นโคนันเล่นกับเมลของคนร้ายส่วนทางด้านโรงละคร โคนันก็ได้แจ้งเรื่องนี้กับแก๊งนักสืบเยาวชน ว่าคุณเลนเกตถูกลักพาตัวไป ทำให้ตอนนี้กลับไปที่โรงละครไม่ได้สักพัก โคนันจึงได้ถามสถานการณ์กับอายุมิว่าฝั่งโรงละครเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอายุมิก็ได้บอกว่าทุกคนในโรงละครต่างเป็นห่วงคุณทามาโนสุเกะและคุณเลนเกะเป็นอย่างมาก ที่เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมง การแสดงก็จะเริ่มขึ้นขณะนั้นก็ได้มีเสียงร้องของโซโนโกะที่วิ่งมาพอดี ที่โซโนโกะไปมุดที่แปลกๆทำให้หัวพันเข้ากับใยแมงมุม เกนตะและมิซึฮิโกะจึงได้ช่วยหยิบใยแมงมุมออกจากหัวของโซโนโกะทำให้มิซึฮิโกะได้พูดบ่นว่าเรื่องแค่นี้หยิบออกเองก็ได้ ไม่ต้องเห็นร้องเสียงดังเลย โซโนโกะจึงได้พูดสวนกลับไปว่าเธอทำได้คงไม่ต้องขอร้องให้ช่วย และเธอก็เกลียดแมงมุมที่สุด ทำให้โคนันที่ฟังคำพูดของโซโนโกะก็ได้เข้าใจอะไรบางอย่าง ว่าคนที่ลุกไปปิดผ้าม่านก็คือตัวของคุณเลนเกะเอง ทำให้หัวของเธอไปโดนใยแมงมุมเข้า โคนันจึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณทามาโนสุเกะฟัง ว่าเรื่องลักพาตัวเป็นเรื่องที่คุณเลนเกะกุขึ้นมาที่ทำแบบนั้นก็เพราะเธอไม่อยากแต่งงาน การที่ไปเรียกร้องเงินจากคนที่ขอเธอแต่งงานบางทีอาจจะเป็นการเลียนแบบนิทานเจ้าหญิงคางูยะ เพื่อเป็นการบอกให้คุณพ่อของเธอได้รู้ว่าเธอรู้สึกยังไง แต่ถึงอย่างนั้นคุณทามาโนสุเกะก็ไม่เห็นด้วย และตอนนี้คุณเลนเกะก็น่าจะยังอยู่ที่โกดังนั่น โคนัน รันและคุณทามาโนสุเกะจึงมุ่งหน้าไปยังโกดังที่คาดว่าคุณเลนเกะจะอยู่ที่นั่น ซึ่งโกดังนั่นก็เป็นโกดังที่คณะละครเช่าเอาไว้เพื่อเก็บของที่ใช้ในการแสดง ซึ่งคุณเลนเกะก็น่าจะมีกุญแจสำรอง แต่เมื่อทุกคนเข้าไปด้านในก็ต้องตกใจ ที่คุณเลนเกะไม่ได้อยู่ในนั้น แต่กลับพบคราบเลือดที่เป็นรอยใหม่ๆอยู่ด้วย ทำให้รู้ว่าคำขู่เรียกค่าไถ่ที่คุณเลนเกะโกหกขึ้นมา ตอนนี้มันไม่ใช่คำโกหกอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าคุณเลนเกะถูกลักพาตัวไปจริงๆ และคนร้ายก็น่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ให้ความช่วยเหลือคุณเลนเกะที่กุเรื่องเรียกค่าไถ่ขึ้นมา ส่วนทางด้านตำรวจที่คุณโอโทกิเตรียมตัวจะนำเงินไปมอบให้กับคนร้าย โดยมีตำรวจและพวกโบริขับรถตามอยู่ห่างๆ ส่วนทางด้านคุณทามาโนสุเกะที่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องกลับไปที่โรงละคร และได้แก้บทละครใหม่ ที่เพิ่มฉากเจ้าหญิงคางูยะในตอนเด็กให้มากขึ้น และพยายามไม่ให้เจ้าหญิงคางูยะโผล่ตัวออกมามากนักแต่ว่าตอนไคลแม็กซ์ของการแสดงคงจะไม่สามารถซ่อนเจ้าหญิงคางูยะได้อีก โคนันจึงได้ถามถึงฉากไคลแม็กซ์ว่าฉากนั้นใช้เวลาเท่าไหร่จากการเริ่มการแสดง คุณทามาโนสุเกะจึงได้บอกว่ากว่าจะถึงฉากนั้นก็ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากเริ่มตอนการแสดงโคนันคิดว่าถ้าหากหาตัวคุณเลนเกะให้ทันเวลาก็คงจะไม่มีปัญหาพวกแก๊งนักสืบเยาวชนที่ได้ยินแบบนั้นก็ช่วยโคนันในการตามหาตัวคุณเลนเกะด้วยที่แม้แต่ตัวคุณทามาโนสุเกะเองก็ด้วยเช่นกันเพราะกว่าจะถึงบทของคุณทามาโนสุเกะที่ออกแสดงมันก็คือชั่วโมงท้ายๆคุณทามาโนสุเกะจึงใช้ช่วงเวลาที่เหลือในการตามหาตัวคุณเลนเกะให้เจอ ตัดมาที่ทางตำรวจได้สะกดรอยตามคุณโอโทกิที่กำลังนำเงินไปส่งมอบให้คนร้ายตามจุดนัดพบคุณโอโทกิได้รายงานสถานการณ์กับสารวัตรอย่างละเอียดจนกระทั่งถึงจุดที่นัดกับคนร้ายเอาไว้ที่เป็นลานจอดรถยามเฝ้าประตูที่จอดรถก็ได้มอบจดหมายให้กับคุณโอโทกิที่เป็นจดหมายของคนร้ายที่ฝากเอาไว้และบอกให้คุณโอโทกิไปขึ้นรถอีกคันที่เป็นรถของคนร้ายที่จอดทิ้งเอาไว้เมื่อคุณโอโทกิขึ้นไปบนรถก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่เป็นมือถือของคนร้ายคุณโอโทกิจึงได้รับสายโดยคนร้ายจะบอกให้คุณโอโทกิขับรถไปยังเส้นทางตามที่คนร้ายบอกส่วนทางโคนันก็เริ่มสืบจากสถานที่ที่คุณเลนเกะถูกจับเอาไว้ซึ่งคนร้ายก็น่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ร่วมมือคุณเลนเกะกุเรื่องขึ้นมาปัญหาก็คือคนที่ให้ความร่วมมือกับคุณเลนเกะคือใครโคนันที่วิเคราะห์คดีก็คิดว่าคุณเลนเกะที่มีอายุเพียงสิบเจ็ดปีคงไม่มีใครให้ความร่วมมือมากนักก่อนโคนันจะมองไปที่หน้าต่างก็เอะใจอะไรบางอย่างกับการก่อสร้างที่อยู่ตึกข้างๆแต่ในเวลาเดียวกันนั้นคุณโอโทกิที่คุยกับคนร้ายผ่านทางโทรศัพท์มือถือและขับรถไปยังเส้นทางที่คนร้ายบอกอยู่ดีๆเขาก็ได้เหยียบคันเร่งขับรถหนีตำรวจที่อยู่ด้านหลังทำให้สารวัตรที่ไม่ทันตั้งตัวไม่สามารถไล่ตามไปได้โมริจึงได้รีบลงจากรถและวิ่งตามไปแต่มีหรือที่คนธรรมดาจะวิ่งตามรถยนต์ทันทำให้คลาดสายตาไปได้ในที่สุดแต่ถึงจะตามไม่ทันแต่โมริก็โชคดีที่เห็นว่าคุณโอโทกิขับรถไปทางไหนซึ่งทางข้างหน้าก็เป็นทางตันโดยในเวลาเดียวกันนั้นสารวัตรก็ตามมาพอดีจึงได้ขับรถตามไปที่เมื่อมาถึงก็พบกับรถของคนร้ายที่คุณโอโทกินอนสลบอยู่บนพื้นเมื่อคุณโอโทกิฟื้นขึ้นมาก็ได้เล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังว่าคนร้ายได้โทรผ่านมือถือโดยบอกให้เขาขับรถหนีตำรวจและเข้ามาในซอยนี้พอเขาจอดรถก็ถูกคนร้ายพุ่งเข้ามาตีที่หัวจนสลบไปทั้งเงินค่าไถ่โทรศัพท์มือถือคนร้ายก็ได้หายไปหมดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเอาไปสารวัตรที่เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้วิกฤตสุดๆจึงบอกให้หมวดทาคังิออกหมายจับโดยด่วนเลยในตอนนี้ส่วนทางโคนันเองก็ได้โทรหาหมวดทาคังิเพื่อช่วยตรวจสอบอะไรบางอย่างแต่หมวดทาคังิก็ได้บอกว่าตอนนี้เขาไม่ว่างทำให้โคนันได้รู้สถานการณ์ว่าคนร้ายได้นำเงินค่าไถ่หนีไปได้ส่วนทางด้านการแสดงก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยที่รันแสดงเป็นเจ้าหญิงคังุยะที่ยังไม่ถึงฉากปรากฏตัว รันเพียงแค่นั่งเป็นเงาตรงฉากหลังเท่านั้นซึ่งรันเองก็ตื่นเต้นสุดๆและภาวนาให้คุณเลนเกะรีบกลับมาส่วนทางด้านคุณเลนเกะก็วิกฤตไม่แพ้กันที่เธอถูกจับมัดเอาไว้และน้ำก็กำลังขึ้นสูงที่ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้คุณเลนเกะจะต้องจมน้ำตายตัดมาที่โคนันที่มาสมทบกับพวกโมริส่วนเรื่องพยานรู้เห็นตอนที่คนร้ายลงมือชิงเงินค่าไถ่ไปก็ไม่มีพยานยืนยันแม้แต่คนเดียวที่คุณโอโทกิโดนเล่นงานคุณโอโทกิได้เล่าว่าเขาไม่เห็นหน้าคนร้ายและไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครเพราะหลังจากที่เขาลงจากรถก็ถูกตีจนสลบทันทีทำให้ยากเข้าไปอีกในการออกหมายจับคนร้ายส่วนโคนันที่เดินสำรวจก็ได้เห็นฝาท่อระบายน้ำที่อยู่ไกลๆต่อจากนั้นโคนันก็ได้เดินสำรวจรอบๆที่เห็นว่าตรงถนนมีกล้องวงจรปิดติดอยู่หลายตัวหมวดทางนี้จึงใช้อำนาจของตำรวจเพื่อขอให้พวกโคนันดูกล้องวงจรปิดซึ่งโคนันก็ดูกล้องวงจรปิดและได้มั่นใจที่มันถึงจะถ่ายไม่ติดในตอนเกิดเหตุแต่มันก็พอมีข้อมูลให้โคนันปฏิปต่อเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่โมริที่เข้ามาพอดีก็ได้จัดการโคนันไปหนึ่งทีข้อหามายุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะมันเป็นงานของผู้ใหญ่แต่โคนันก็ใช้จังหวะที่โมริกำลังบ่นยิงปืนยาสลบใส่โมริและขอให้หมวดทางนี้เชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องมาที่นี่ว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องมารวมตัวกันโมริก็ได้เปิดวิดีโอที่คนร้ายส่งมาให้กับทุกคนดูอีกครั้งเป็นวิดีโอที่คุณเลนเกตถูกจับมัดเอาไว้ปัญหาคือปล่องไฟที่ถูกถ่ายติดเอาไว้ปล่องไฟนั่นถูกทำลายทิ้งไปแล้วเมื่อสี่วันก่อนเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้มันถูกบันทึกเอาไว้ล่วงหน้าหมายความว่าถ้าเราหาหลักฐานมาได้คนที่ไม่น่าสงสัยก็ถูกสงสัยขึ้นมาและคนร้ายก็เป็นคนที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดและจากที่ให้หมวดทางนี้ตรวจสอบทางภาพที่คนร้ายส่งมาการติดต่อจากคนร้ายทั้งหมดมันถูกส่งและติดต่อให้กับเพียงคนคนเดียวเท่านั้นคนคนนั้นก็คือคุณโอโทกิและภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถ่ายบันทึกเอาไว้คุณโอโทกิที่ทำตามคนร้ายสั่งผ่านทางมือถือหลังจากที่เปลี่ยนรถในที่จอดรถและพยายามขับรถหนีให้พ้นตำรวจตามที่คนร้ายสั่งโมริได้ถามถึงว่าเวลาไหนกันที่คนร้ายสั่งให้คุณโอโทกิขับรถหนีตำรวจคุณโอโทกิจึงได้บอกว่าคนร้ายโทรมาในตอนที่ติดไฟแดงแต่โมริก็ได้บอกว่าทางตำรวจไม่เคยได้ยินเสียงคนร้ายพวกเขาแค่ได้ยินเสียงคุณโอโทกิเท่านั้นโทรศัพท์ที่คนร้ายโทรมามันได้โทรมาหาคุณโอโทกิจริงๆหรือเปล่าทำไมคนร้ายถึงได้หายไปเพราะเงินค่าถ่ายแถมยังเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยทั้งที่คนร้ายจะทิ้งเอาไว้ก็ได้ไม่น่ามีปัญหาโมริจึงให้ทุกคนดูในกล้องวงจรปิดในตอนที่คุณโอโทกิจอดรถติดสัญญาณไฟจราจรทำให้เห็นว่าคุณโอโทกิไม่ได้ใช้มือถือคุยกับคนร้ายเลยซึ่งถ้าหากโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นอยู่ในที่เกิดเหตุและถ้าตรวจสอบบันทึกการโทรเข้าออกความก็จะแตกทันทีว่าไม่มีใครโทรเข้ามาจึงจะปล่อยทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุไม่ได้ โมริคิดว่าคุณโอโทกิคงเอามือถือเครื่องนั้นไปซ่อนแถวๆนั้นพร้อมเงินเรียกค่าไถ่ถ้าหากตำรวจกระจายกำลังในการค้นหาก็คงเจอได้ในไม่ช้าแต่เรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวประกันที่เรื่องนี้ตัวคนร้ายเองน่าจะรู้ดีที่สุดแต่คุณโอโทกิก็ยังปฏิเสธว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นโคนันจึงได้ใช้แผนลับโดยการเปลี่ยนเสียงเป็นคุณคาทาโอกะและใช้น้ำเสียงที่โมโหในการขู่ว่าถ้าหากลูกสาวเขาเป็นอะไรไปคุณโอโทกิจบไม่สวยแน่ๆคุณโอโทกิที่ได้ยินก็ได้เผลอหลุดปากออกมาว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะถูกคุณหนูเล่นเกะขอร้องก็เลยช่วยเธอเท่านั้นซึ่งมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีจากคำที่เผลอหลุดออกมาก่อนโมริจะเสริมว่าในตอนแรกมันเป็นแค่การช่วยเหลือเท่านั้นแน่นอนว่าคุณโอโทกิก็คือคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณเลนเกะในการกุเรื่องโกหกขึ้นมาและเขาก็ยังเป็นคนร้ายเรียกค่าไถ่ตัวจริงอีกด้วยเพราะงั้นถึงจะผิดพลาดยังไงคนร้ายก็คงไม่มีทางคืนตัวคุณเลนเกะมายังปลอดภัยแน่ๆและคงจะคิดฆ่าเธอเพื่อปิดปากตั้งแต่แรกตัดมาในเรื่องการแสดงคุณทามาโนสุเกะก็ต้องจำใจกลับไปยังโรงละครเพื่อขึ้นแสดงในฉากของเขา ส่วนพวกแก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้ให้คำสัญญาว่าจะรีบตามหาตัวคุณเลนเกะให้เจอและพาเธอไปยังโรงละครให้ทันเวลาให้ได้ต่อมาทางโคนันเองก็ได้เจอกับตะไคร่น้ำที่มันไม่น่าจะมาอยู่แถวนี้ก็แปลว่าคุณเลนเกะอาจจะถูกจับเอาไว้ใกล้ๆตรงจุดที่มีน้ำขังอยู่ซึ่งสำหรับคนร้ายแล้วคุณเลนเกะก็คือตัวอันตรายที่จะปล่อยให้มีชีวิตรอดไม่ได้จุดที่คุณเลนเกะถูกจับตัวเอาไว้น่าจะเป็นจุดที่สามารถทำให้เธอเสียชีวิตพวกแก๊งนักสืบเยาวชนจึงได้แยกย้ายค้นหาตรงจุดที่มีน้ำและเป็นอันตรายจนกระทั่งพวกเด็กๆได้ตามหาตัวคุณเลนเกะเจอในที่สุดที่เธอยังปลอดภัยดีส่วนการแสดงก็ใกล้จะถึงบทไคลแม็กซ์แล้วที่มีบทพูดของเจ้าหญิงคังุยะและต้องเปิดเผยหน้าตาแต่การแสดงก็ต้องหยุดลงเพราะรันไม่สามารถแสดงได้ทำให้คุณทามาโนสุเกะได้คิดว่าทุกอย่างคงจบลงแค่นี้และคิดว่าคุณเลนเกะคงมาไม่ทันในฉากแสดงของตัวเองแถมรันยังเป็นมือใหม่ที่ไม่ใช่นักแสดงและจำบทของตัวเองไม่ค่อยได้ทุกอย่างมันคงจบลงขณะนั้นเองคุณเลนเกะก็ได้โผล่มาจากข้างเวทีและเธอก็ยังลังเลในการแสดงครั้งนี้เพราะเธอได้ก่อเรื่องเอาไว้เยอะที่ทำให้คณะละครต้องลำบากแถมยังกุเรื่องโกหกจนทุกคนต้องวุ่นวายที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงแต่รันก็ได้พูดกับคุณเลนเกะว่าเพราะแบบนั้นแล้วเพื่อตัวคุณเองและคุณทามาโนสุเกะที่รันเองก็รู้ดีจึงขอให้คุณเลนเกะขึ้นมาทำหน้าที่ของเธอที่เธอจะต้องเป็นคนแสดงเท่านั้นในบทของเจ้าหญิงคางูยะคุณเลนเกะที่สัมผัสได้กับความรู้สึกของรันเธอจึงได้ขึ้นแสดงในฐานะเจ้าหญิงคางูยะที่เธอแสดงได้ดีมากๆจนทุกคนที่ดูต่างซาบซึ้งในการแสดงครั้งนี้ราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริงโดยในท้ายเครดิตเลขาคุณโอโทกิก็ได้ถูกจับและหาเงินเรียกค่าไถ่พร้อมกับมือถือที่ถูกซ่อนเอาไว้ในท่อระบายน้ำจนเจอส่วนหลังจากการแสดงคุณเลนเกะก็ได้กลับไปที่บ้านของตัวเองอีกครั้งและพูดเกลี้ยกล่อมคุณคาตาโอกะที่เป็นคุณพ่อ จนเขายอมเข้าใจเลยทำให้คุณเลนเกะกลับมาสู่คณะละครอีกครั้งและออกแสดงละครเวทีไปทั่วประเทศทั้งคุณทามาโนสุเกะและคุณเลนเกะก็ได้เปิดม่านชีวิตครั้งใหม่ของทั้งสองอีกครั้งแล้วก็จบโคนันตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม กับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ กับคดีการแสดงบนละครเวทีและการลักพาตัวตอนแรกตอนจบถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ